พญาปอบนี่เป็นปอบซุมแก่วิชาเด้ เป็นปอบที่เหนือปอบทั่วไป สะสมความชั่วร้ายไว้หลายคัก แค่แล่นสากแล่นสุยคนจิตอ่อนล้มตึงลงตายได้ง่ายๆเลยก็มี ถ้าสิปราบมันน่ะ แค่หมอผีหมอธรรมธรรมดานี่เฮ็ดหยังมันบ่ได้ดอก เอ้าพ่อลุง งัวเจ้ามันเป็นหยังคือส่งขาลอยๆ นางมุกผู้หลานสาวบ้านข้างๆกันย่างมาเล่นนำพ่อลุงเพิ่น พ่อใหญ่ขวดนี่เลาเอางัวเข้าคอกเราก็เลยหันมาแนมเบิ่ง ตะเว็นมันบ่ทันได้ตกดินปานใดดอก แต่ว่าพ่อใหญ่ขวดนี่เลาเป็นซุมเอางัวเอาควายเข้าคอกตะเว็น งัวเลี้ยงแต่สมัยเก่ามันก็เป็นงัวไทยกีปอ โตจ่อยๆน้อยๆพุงโลโล ราคาถูกๆ ฮึ กูคือบ่ทันสังเกตว่า มังหันก็ย่างเข้าบ้านดีๆอยู่นะ มันเป็นหยังอีกน้อบาดนี้ เหลียวเบิ่งงัวแม่สาวน้อย มันเป็นยืนเอ็นเอ็นเซ่เซ่ คราวหนึ่งก็ล้มตึงลงไปนอนเหยียดอยู่เทิงพื้นคอก หายใจอ่อนๆ พ่อใหญ่ขวดก็ฟ้าวย่างไปเบิ่ง มีหยังตอดบ่น้อว่าซั่นก็บ่มี คิดหนักแล้ว แฮ่งจักสิเฮ็ดจั่งใดถ้ามันตายขึ้นมา ก็พอดีแม่ใหญ่ขางย่างมา หมาก็เห่าสวาดสวด มึงมีงัวขายให้กูจักโตบ่ล่ะทิด กูว่าสิไปปาดใช้งานกินดองอีผางมื้ออื่นนี่แหม แม่ใหญ่ขางว่า ถ่มน้ำหมากใส่ขี้งัวแห้งข้างคอกพอดี ฮ้วย เจ้าคือมาได้จังหวะแท้ละแม่ใหญ่ งัวแม่นางข่อยมันเป็นหยังบุนี่ หัวตะนอนวังหัน เบิดมื้อก็บ่เห็นมันเป็นหยังดอก มันบ่ทันได้ตายเด้ เจ้าสิเอาบ่ล่ะ พ่อใหญ่ขวดว่า ว้าย มันแม่นงัวเป็นโรคซะติล่ะ ถ้าแม่นงูกับขี้เข็บตอดบ่เฮ้ย ว่ามันกินไปแล้วตายทั้งงัวตายทั้งคนเด้อ แม่ใหญ่ขางว่า บ่ มันบ่ได้มีฮอยงูกงงูกัดหยังดอก ข่อยเบิ่งแล้ว ถ้าเจ้าเอาก็ว่ามาดูสิให้หลายปานใด พ่อใหญ่ขวดย้านเสียงัวถิ่มซื่อๆก็เลยต้องขาย ยังขี้ร้ายก็ได้เงินมาจักหน่อย เขาว่าจั่งซั้นก็เป็นตาเอาอยู่แล้ว เอาจั่งซี้ซะ ถ้ามันบ่แพงหลายก็จักสามบาทมึงเอาบ่ แม่ใหญ่ขางว่า โอ้ย มันก็สิถูกโพดดอกแม่ใหญ่ ข่อยซื้อแม่มันมาก็ห้าบาทห้าสิบพอแฮงแล้ว มาเลี้ยงก็ซั่วสิได้ลูกใหญ่ปานนี้ พ่อใหญ่ขวดอยากได้แพงกว่านี้ แต่ว่าแม่ใหญ่ขางก็บ่อยากจ่ายหลายคือกัน สุดท้ายก็ได้ราคาสามบาทคือแม่ขางบอก บอยตาจ่ายเงินแม่ใหญ่ขางกระตุกเสียกเทียเดียวมันลุกกึ่งจึงขึ้นเลยซืนหมอกกอกเป็นก็ยังบ่เคยเป็นหยังมาก่อนนี่ล่ะ เล่าก็จูงเมียเฮียนพู้นแล้ว เอาเข้าไปไว้ในสวนถ้าเฮ็ดวังขอนสิแจ้งว่าซั่นแต่ว่าตอนที่ไทบ้านเพิ่นพากันมาเฮ็ดงัวนี่งัวมันก็พวมสิขาดใจแล้วเด้ เป็นอ่อนแอแลนอนเหยียดอยู่เทิงพื้นแล้ว ได้แต่พากันเลี้ยวเบิ่งหน้ากันบ่ปาก เสียงหมอแคนเป่าแคนเต้นแล่นเต้นเต้นแล่นเต้นเสียงนางดาหมอลำดังนี่ก็แสดงสดให้พี่น้องได้เบิ่ง หลังจากส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็หอแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อกินดองนางผาง ลูกสาวเดียวมาแย่ขางนั่นแล้ว ไทบ้านไทซองก็มาหลายเติบ เพิ่นล้มงัวตัวหนึ่งเลี้ยงไทแขกค่าดองสิบบาทปลาแดกสามไหกับข้าวเปียกสิบสอบปานใหญ่ สอบปานนี่ถ้าตีเป็นสอบปุ๋ยก็สิประมาณสองสอบเครื่องเนาะ ซุ่มพี่น้องเจ้าบ่าวนี่ก็ม่วนคักพากันขี่เกียนมาหลายคันเทิงแก่เขาเทิงแก่คนมา จอดไว้เดินหน้าบ้านแน่เทิงถนนแน่ เอางัวไปลามไว้พูนกลางทงพู้นแหล้ว บ่ไกลบ้านปานใดดอก เจ้าบ่าวนี่ก็บ่แม่นคนทางใดไกลอยู่หมู่บ้านตำบลเดียวกันห่างกันก็บ่หลายโลดอก เจ้าว่าสีเนี่ยงัวมันเป็นสีแปลกๆบ่ เสียงแต่แขกฟังเจ้าบ่าวตอนนั่งอ้อมวงกินข้าวเป็นโสกัน เพิ่นสิมีลาบมีก้อยเป็นเมนูหลักแล้วก็ต้มเครื่องในส่ำนั่นล่ะบ่ได้มีหยังหลายสิมีแน่ก็ตาแจ่วปลาแดกตอนเทบักพริกผงลงไปจ้ำกับคำข้าวฮ้อนๆจั่งซี้บุ้ย แม่นแท้ปลาแดกอึ่งปลาแดกปลากะแยงจั่งซี้แฮ่งแซ่บ แต่ว่ามางานกินดองกะด้อกะเดี้ยสิมาจ้ำปลาแดกอยู่ก็บ่คือเนาะ ถ้าคนไทบ้านเพิ่นก็สิพายกองข้าวมาเองเด้ เจ้าภาพก็สิได้เฮ็ดแต่กับข้าว กับนึ่งข้าวเหนียวเสริมกันแหน่เพื่อเจ้าบ่าวเพิ่นสิกินเหล้าโทก็มักใส่ไหเตรียมไว้ให้พร้อม เป่าแคนฟ้อนรำกันไป เออกูก็ว่าจั่งซั้นล่ะ ทรงสีขาวๆเนาะคือเลือดมันออกบ่เบิดนี่แหม สีตับก็เป็นเตอๆบ่สดปานใดวะผู้หนึ่งว่าแต่ว่าแม่ครัวเพิ่นก็ใส่ข้าวคั่วใส่ขี้เพี้ยขมๆก็พอได้อยู่ใบบักตูมอ่อนกับผักอีเลิศปุ่มซะแล้วก็กบกินได้แน่ เพิ่นสิฆ่าไว้แต่มื้อวานติ อย่าติหลายสูกินโลดกินโลดผู้หนึ่งว่า เหลียวเบิ่งแม่ใหญ่ขางพวมให้คนเอาข้าวขึ้นไว้เทิงเล้า มื้อนี้เลาแต่งโตงาม สิ้นผ้าไหมตำเองก็ได้สองสามผืนไว้ต้อนเป็นของสมมาพ่อดองแม่ดองอยู่ แม่ใหญ่ขางนี่เลาเป็นคนผู้งามมาแต่เป็นสาวตาเลาใหญ่ๆสองชั้นคมๆม่านตาเบิ่งไผนี่สิหลงมักเลาเบิด ขนาดว่าเฒ่าแล้วก็ยังมีความผู้งามอยู่แล้วเลาบ่ได้ตากแดดตากฝนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เลาก็แฮ่งผู้งามกว่าคนหุ่นเดียวกัน มีหยังให้ซอยบ่ครับ ทิดศักดิ์เป็นน้องชายพ่อดอง อายุสี่สิบกว่าๆนี่ละ เลาเป็นคนท่าดีกว่าหมู่อยู่ในหัน สูงยาวเข้าดีบั่นเถาะ เป็นพ่อหม้ายเมียตาย ตรงตามสเปคแม่ใหญ่ขาง สงสัยสิแม่นเลาว่าคาถาคู่หีใหญ่ตบเป๊ะๆสามเทื่อคือใดบุ หมอนี่จั่งย่างมายืนข้างๆเลา แม่ใหญ่ขางบ่เว้าหยัง ม่านตาหวานๆมาเบิ่งแล้วก็ยิ้มให้ ทิดศักดิ์ก็ฟ้าวไปจับสอบข้าวซอยหมู่ แต่ว่าตาก็ยังหันมาแนมแม่ใหญ่ขางบ่เซาเด้ แม่ใหญ่ขางนี่เลาได้ลูกหว่างสามสิบกว่าๆสิแปสี่สิบ ดังนั้นเลาก็เลยเฒ่ากว่าพ่อดองแม่ดองนี่หลายปี เอิ้นได้ว่าแปเป็นแม่กับลูกได้พู้นละ ถึงสิหกสิบแล้วแต่ว่าเลาก็เบิ่งบ่เฒ่าส่ำหมู่เด้ แล้วเวียกแล้วงานไทแขกก็กลับบ้านกลับซอง ยังแต่นายศักดิ์นี่ละ บอกว่าสิอยู่เป็นหมู่หลานจักสองสามมื้อก่อนว่าซั่น หลานมาเป็นเขยใหม่ย้านบ่ทันชิน กะเทิงสิซอยขับเกวียนกลับพร้อมตอนพานางผางนี่ย้ายไปอยู่นำย่าว่าซั่น เฮียนมันหลังน้อยเนาะ เพิ่นก็เลยมาดังไฟนอนอยู่เทิงเกวียน ก็พอดีสิได้เฝ้างัวสองตัวที่ไว้เทียมเกวียนพร้อม แม่ใหญ่ขางก็ต้องยกห้องเจ้าของให้บ่าวสาวใหม่นอน เลยได้ออกมานอนกับแม่ใหญ่เฒ่า ผู้แม่ใหญ่เฒ่านี่ก็นอนนิ่งบ่กล้าตีงคิง หัวใจเลาเต้นตึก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  แม่ใหญ่ขางนี่ก็นอนบ่หลับคือกัน พลิกซ้ายพลิกขวา คราวหนึ่งก็ลุกกึ้งจึ้งขึ้น แม่ใหญ่เฒ่าก็ตื่นยึบ บ่กล้าปากละ เห็นลูกสาวเปิดมุ้งย่างลงเฮียนไป เลาก็จั่งผ่อนลมออก บ่เคยคิดว่าสิมาย้านลูกสาวเจ้าของแบบนี้เนาะ ลุกขึ้นมากราบหัวบ่อนแล้วจั่งนอนต่อ ฮู้แล้วละแม่ใหญ่ขางลงไปเฮ็ดหยัง ก็ภาวนาขอให้บักทิดศักดิ์นี่ยังมีลมหายใจต่อไป พอฮอดยามมื้อเช้า ผู้หลานชายก็คิดแปลกใจเนาะ เห็นอาวนั่งติดแม่ใหญ่ขางแอดแปด เป็นอยู่จั่งซั้นจนว่าฮอดมื้อกลับ เพิ่นก็เอาเสื่อเอาผ้า เสื่อหมอนของนางผางนั่นละ กะเทิงเครื่องลำผีฟ้าเพิ่นขึ้นเทิงเกวียนไป ออกบ้านตาเช้าๆ เบิ่งทิดศักดิ์ทรงสีสิอาลัยอาวรณ์แม่ใหญ่ขางพอสมควร อย่างน้อยๆมันก็บ่ตายละวะ แม่ใหญ่เฒ่าคิด พอซุมลูกซุมหลานไปหม่มแล้ว ก็เหลือแต่แม่ใหญ่เฒ่ากับแม่ใหญ่ขางอยู่นำกัน มื้อมื้อแปสิบ่ได้เว้าหยังเด้ ดังไฟนึ่งข้าวก็ตกเป็นหน้าที่แม่ใหญ่เฒ่าย้อนแม่ใหญ่ขางกลายเป็นคนเจ้าสำอาง แฮงได้เงินได้ข้าวหลายสอบเป็นค่าดองลูกสาวแล้ว บ่ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้ว มีแหน่ตั้งแต่ไปสอนกุ้งสอนฮวกอยู่เลาะทุ่งนา นาเพิ่นก็ให้คนเช่าดอกปันข้าวกัน แม่ใหญ่ขางเนี่ยก็ไปยามลูกสาวดูดูเด้ ก็ไปนอนอยู่บ้านทิดศักดิ์นั่นแหล้ว คนก็ซากันตึมตึมว่าเลาได้ผัวใหม่ สิย้ายออกไปแล้วละว่าซั่น พากันดีใจแล้ว แต่ว่าก็ดีใจกันได้บ่พอคราว ย้อนเขาซาว่าบ้านนั้นเริ่มมีคนไหลตาย เขาก็ซาว่าเป็นผีแม่หม้าย แต่ว่ามันผัดบ่ได้มีแต่ผู้ชาย มีผู้หญิงผู้เฒ่าแล้วก็เด็กน้อยพร้อม ศพแรกที่ตายแปลกๆกับพ่อทิดศักดิ์ปู่ของลูกเขยนั่นละ เอิ้นได้ว่าแม่ใหญ่ขางกินพ่อปู่เจ้าของ พ่อใหญ่อันนั้นเลาเห็นหมาดำยืนอยู่ใต้ล่างเฮียนว่าซั่น เพิ่นก็เลยดึกค้อนใส่ ย้านมันมากัดไก่เนาะ พอตกยามกลางคืน เลาก็คางฮือฮือ โตเลาสั่นกำมือแน่นๆ ตาก็เป็นแข็งๆ ก็เอาเลานอนเลาก็ไข้ขึ้น หมานี่เห่าเทิงหอน พอฮอดยามมื้อเช้า เลาก็แข็งแจ้แด้แล้ว ไล่ตัวมาเป็นบ่าวสำน้อย นั่งกินเหล้าอยู่ใต้ล่างเฮียนนำหมู่ เขาเจ้าพวมเฮ็ดบั้งไฟนะ เพิ่นก็เหลียวไปในความมืด เห็นอีหยังไวๆอยู่หลังบ้าน แม่นหยังวะ คือคนแท้ มันว่า จ้องอยู่หั้นแหล้ว จากนั้นมันก็ย่างไป หายไปโดน หมู่ก็เลยว่า ห้วย มันไปเหี่ยวแนวใดมาโดนแท้วะ บ่แม่นมันไปยืนหลับพอแฮงแล้วบ่ว่าซั่น เว้าได้บ่ทันพอความ เห็นแต่มันย่างแก้เสื้อมา ท่าทางสำบายตัว ผู้สาวมาแต่ทางใดบุนี่ ผู้งามผู้งาม มันว่า อย่าบอกเด้อว่ามึงไปว่างหันนี่เรียบร้อยแล้วติ หมู่แซว ย้อนว่าบักอันนี้มันบ่ทันได้มีเมียเนาะ มันก็งึกหัวยิ้มเขินๆ ปาด มึงไปพ้อจั่งใดก็ยังย่างไปเหี่ยวซื่อๆ บ่แม่นผีตานีหลอกมึงบ่ หมู่ว่า บ่ ผู้สาวอีหลีนี่ล่ะ ผู้งามคือหยังนี่ เพิ่นยืนยัน พอเลิกวงเราก็แยกย้ายกันไป ฮอดยามมื้อเช้ามันก็แข็งแก่แด่คือพ่อใหญ่อันนั้นเลย ห่วย ไทบ้านก็ซากันแล้วบาดนี้ ผีแม่ไม้ พากันหาไม้แห้งต้นบักใหญ่มาแกะสลักเป็นปลัดขิก เอาไปตั้งไว้ศาลากลางบ้าน บูชาอย่างดี กันผีแม่ไม้ ต่อมาก็เป็นพ่อใหญ่อันหนึ่ง เลาเว้าสู่เมียฟังว่าเมื่อคืนเลาฝันเห็นผู้สาวผู้งามผู้งามมาขอนอนนำว่าซั่น แต่ว่าเลาบ่ได้นอนนำดอก เลาก็เลยรอด พอมื้อต่อมาเลาก็นอนบ่ติง เมียไปปลุกเลาก็คางฮือฮือบอกว่าหนาวหนาว เมียก็หาผ้าห่มมาให้ สิมาหนาวหยังหนาฮ้อนนะ เมียเลาว่า เขาสิเล่นสงกรานต์กันมื้ออื่นมื้อฮื้ออยู่แล้วเนาะ จับเบิ่งคิงก็บ่ฮ้อน สิเป็นหยังน้อว่าซั่น คิดพ้อเลยถามผัวว่าเจ้าได้ฝันเรื่องผู้สาวบ่ เลาก็ว่าฝันแล้ว ได้เอิ้นหมอธรรมนั่นแหล้วมา มาฮอดเพิ่นก็ถามก่อนเลย มึงเป็นไผมาแต่ไส บ่ปาก ถามอีก มึงเป็นผู้ใดมาแต่ไส บ่ปาก มึงเป็นปอบแม่นบ่ บ่ปากอีก ก็เริ่มเฮ็ดพิธีแล้ว เฮ็ดน้ำมนต์สิดใส่ บ่เป็นหยัง บ่ย้านบ่ติง แม่นตามาใส่หมอแล้วก็ยิ้ม มึงอย่ามายิ้ม มึงบอกกูมา มึงเป็นผู้ใด แต่ก่อนแต่กี้ก็บ่เคยมีปอบนะ มึงเป็นไผ มึงมาแต่ทางใด ผู้ใดพามึงมา หมอธรรมเริ่มเดือดแล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่อันนั้นก็ยังสิงตาเหลียวเบิ่งหมอ แล้วก็ยิ้มคือเก่า พ่อหมอสิเอาแสอาคมฟาด เห็นแต่มันฟ้าวออกอย่างไว ว้าย มันคือออกง่ายแท้ล่ะ ย้านตายเป็นยุดว่านี่ หมอทำว่า จากนั้นก็เอาฝ้ายผูกแขนผูกขาแล้วก็คล้องคอให้กันปอบเขาอีก ต่อมาก็เป็นแม่ใหญ่อันหนึ่ง บ้านแล้วอยู่ทางท้ายหมู่บ้าน ไก่เลาตายเบิดคอก ขนาดยามกลางเว็นมันก็ซักงักๆเข้า ซุ่มบินขึ้นไปเทิงค้อนกกไม้ยามมื้อแลงนั่นก็เหี่ยตกป๊อกแป๊กลงมา สูมาเบิ่งดูว่าแม่นไก่มันเป็นห่าติ คือตายหลายแท้ คือแม่นผู้ใดมาเบียไก่กู แม่ใหญ่เลาบอกลูกหลานมาเบิ่ง แต่ก็บ่มีหยังผิดสังเกตดอก ตกยามกลางคืนลูกไผ่เลาบัดฝันเห็นลิงดำตัวบักใหญ่ ง่อยต้องมองอยู่เทิงโอ่งน้ำว่าซั่น เหลียวมาทางเฮียนเพิ่น พอตื่นยามมื้อเช้าผู้แม่ย่าก็ตาย ไล่กันมาบ่โดนก็มีเด็กน้อยตกน้ำตาย แต่มันแปลกกะตรงที่เด็กน้อยซุ่มเล่นน้ำนำกันนั่น เห็นหมาดำตัวบักใหญ่ย่างอยู่เทิงขอบสระตอนเด็กน้อยตกน้ำ แต่คนก็พากันเหลียวหาก็บ่มี เขาก็ว่าว้ายบ่แม่นปอบติว่าซั่น ย้อนแต่เก่าแต่ก่อนมันก็บ่เคยมีเรื่องจั่งซี้เนาะ คนก็ซาว่าบ่แม่นมานำแม่ใหญ่ขางติ มันเริ่มมีคนตายต่อๆกันตั้งแต่เลามาอยู่บ้านนี้ว่าซั่น เขาก็แฮ่งสงสัยอยู่ว่าทิดศักดิ์ก็ยังหลงมักผู้เฒ่า บ่แม่นเล่นของติ ลงความเห็นกันแล้วว่าแม่ใหญ่อันนี้เป็นปอบแท้ๆ พอเห็นไทบ้านเหลียวเบิ่งเจ้าของแปลกๆ แม่ใหญ่ขางก็เลยกลับมาบ้านหนองปลาจ่อยคือเก่า บ่อยแต่ย่างเข้าบ้านส่ำนั้นล่ะ เด็กน้อยที่พากันเล่นอยู่นำหนทางนั้นแล่นเข้าบ้านทันที ผีปอบผีปอบว่าซั่น พอเลาย่างกายบ้านใดหมาหลายๆนั่น มันก็สิพากันเห่า แต่ว่าแปลกอย่างก็คือพอแม่ใหญ่ขางเหลียวเบิ่งหมาซุมนั้น มันสิหันกลับไปกัดกันเองทันที พอเห็นลูกสาวกลับมาเฮียน แม่ใหญ่เฒ่าที่พวมนั่งตำหมากอยู่ ครกน้อยเลาก็ล้มแลงแง่ง ซุมหมู่นั่งเคี้ยวหมากนำกันม่วนๆอยู่ก็ฟ้าวขอตัวกลับ บ่เหลียวเบิ่งฮอดหน้าแม่ใหญ่ขาง เจ้าบ่ถามข้อยจักคำติแม่ ว่าไปจั่งใดมาจั่งใด แม่ใหญ่ขางสีหน้าเครียดให้แม่ ที่ก็มีอาการบ่ต่างไปจากไทบ้านผู้อื่น กูก็เห็นมึงมาสำบายดีอยู่เด้ล่ะ แม่ใหญ่เฒ่าก็เหลียวเบิ่งเล็บนิ้วก้อยกับนิ้วนางสองข้าง ยาวๆโงงๆอยู่มือลูกสาว มันยาวจนเกินพอดี แล้วก็หันหนีไปทางอื่น มื้อนี้แม่ใหญ่ขางบ่ไปไส เอาแต่นอนอยู่ใต้ล่างเฮียนจนว่าค่ำ บ่โดน ก็เห็นนางดาหลานสาวย่างมาเล่นนำ เห็นเพิ่นชวนกันไปหาอาจารย์ทางใดบุนี่ ว่าสิไปเรียนวิชาจักสองสามมื้อว่าซั่น จักแม่นวิชาหยังแหล้ว เพราะว่ายามมื้อเช้านางดากับแม่ใหญ่ขางก็พากันออกไปจากหมู่บ้าน หลายมื้อจังพากันกลับมา นางดานี่สิมีงานหมอลำค่อนข้างดุ ส่วนใหญ่ก็สิไปงานเฮ็ดบุญแจกข้าวเฮ็ดบุญหา ไปกับนายมีผู้ผัวซึ่งเป็นหมอแคน หาลางเทื่อแม่ใหญ่ขางก็ไปนำ ขี่เกียนกันไป แต่ว่าไปบ้านใดก็มีคนตายนำดากตลอด ผ่านมาจักหน่อย มื้อหนึ่งแม่ใหญ่เฒ่าก็ตาย แต่ว่าศพเลานี่ตายแปลกๆเด้ ตาเลาเหลียกๆ ปากก็อ้าค้าง มือเดกันข้างหน้าไว้ คือยังเลาย้านอิหยังจักอย่าง นอนแข็งแกแด่อยู่ในมุ้ง ดัดก็บ่คืน ซุมไทบ้านข้างเคียงเพิ่นก็สังเกตว่า ตั้งแต่แม่ใหญ่เฒ่าเลาตายนี่ ก็บ่เห็นแม่ใหญ่ขางเลาดังไฟเฮ็ดแนวกินแนวอยากจักเทื่อ แต่ว่าเลาสิแต่งตัวงามออกจากบ้านซุมื้อซุมื้อ ไปกับวงหมอลำนางดานั่นละ พอแม่ใหญ่ขางบ่อยู่บ้าน ก็บ่ค่อยมีคนตายปานใด โดนก็จั่งสิมีซุมผู้เฒ่าตาย ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ผ่านไปหลายปี หมอลำดาก็เริ่มหมดความนิยม ย้อนคนซาว่าเข้าบ้านใดก็มีแต่คนตาย เขาก็เลยบ่อยากจ้าง ก็ประจวบเหมาะกับนางดาเริ่มสิมีลูกละ ก็เลยหยุดลำไป จากนั้นก็ผันเจ้าของมาเป็นผีฟ้าปัวคน สิออกลำแน่ก็แต่อยู่เลาะบ้าน โดนๆจั่งสิมีงานใหญ่ให้ไปลำ เพราะว่าแม่ใหญ่ขางบ่ได้ออกไปไสก็เริ่มออกหากินเลาะบ้านเจ้าของ นางพร้อมนี่เพิ่นได้ลูกสี่คนแล้วเด้ แต่ว่าผู้แรกยัง ผู้สองตาย ผู้สามก็ยัง ส่วนผู้สี่ได้ขวบเดียว พวมหัดย่าง ท้องห้าก็กำลังไล่มาอีก มันเป็นหน้าฝน เขาก็สิโต่งน้ำหลังคาใส่โอ่งแดงใหญ่ ส่วนโอ่งมังกรนี่ก็สิเลี้ยงไหลซ้าย มีฝาโอ่งปิด นางผอมกำลังเสียหญ้าอยู่ในสวน ลูกสองคนก็เล่นอยู่หั่นละ ส่วนบักน้อยๆก็นอนไว้ในอู่ ตั้งอยู่ใต้กกบักมี่หน้าบ้าน อยู่ติดกันกับสวนนั่นละ แม่ใหญ่ขาง จักว่าถือตาหมากมาแต่ทางใดบู มาหยุดแล้วก็เดคอเบิ่งบักน้อยๆในอู่ เฮ็ดมือแอ้แอ้หยอกเด็กน้อย บักน้อยๆมันก็หัวเอิกเอิก นางพร้อมได้ยินก็เงยหน้าขึ้นเบิ่ง เห็นจังซั่นก็ถิ่มเสียมแล่นไปอุ้มลูก บ่ปากเด้ กัดแขวเหลียวเบิ่งหน้าแม่ใหญ่ขาง ลูกมึงนี่เป็นตาซังเนาะ ชื่อหยังล่ะ แม่ใหญ่ขางว่า ถ่มน้ำหมากลงขี้ดิน จับผ้ากำมาที่เปิ้นพาดบ่ามานำนั่นล่ะ เช็ดน้ำหมาก ชื่อหยังก็ซ่างเถาะ นางพร้อมพยายามอุ้มลูกย่างหนี จูงลูกอีกสองคนเข้าไปใต้ล่างเฮียน แต่ว่าแม่ใหญ่ขางนี่ตามติด ย่างเข้าไปใต้ล่างเฮียนนำดื้อๆนี่ นางพร้อมที่ซังอยู่แล้วก็ออกปากไล่ ซุมหมานอนอยู่ใต้เตียงนี่ก็ฮู้งาน มันก็ออกมาขู่แม่ใหญ่ขางฮือฮือ เจ้าสิไปไสก็ไปเถาะแม่ใหญ่ ลูกข่อยมันย้าน นางผอมว่า ลูกมึงบ่ย้านดอก มึงนั่นล่ะย้านกู เว้าแล้วก็ยิ้มเป็นตาซังตาซัง ย่างไปข้างโอ่งมังกร หยิบขันสังกะสีที่ค้างอยู่ฝาโอ่งออก กูขอน้ำมึงล้างปากนะเด้อ ยังบ่ทันเจ้าของบ้านเขาสิว่าจั่งใด เล่าก็เปิดฝาโอ่งตักน้ำขึ้นมาล้างปากคายคำหมากทิ่มส่วยหน้าพร้อม นางพร้อมก็เบิดคำสิเว้าพอแล้วแล้วแม่ใหญ่ขางก็ย่างมาหยิบตาหมากเล่าวางไว้เทิงเตียง ท้องมึงเป็นฝีแฝดผู้ชายตัวนั้น ว่าซั่น นางพร้อมก็แปลกใจย้อนบ่ทันได้บอกไผได้ว่าเจ้าของท้อง แม่ใหญ่อันนี้คือฮู้ว่าซั่น เว้าซ้ำนั่นแม่ใหญ่ขางก็ย่างไปทางกกบักเฟียงที่มันพวมสุกก้มเก็บบักเฟียงใส่ตาสี่ห้าหน่วยแล้วก็ลอดเคียงหัวไป บักเฟียงบ้านอื่นบ่มีบ่ มาเก็บตายตาบ้านกูนี่แท้นางพร้อมคิด พ่อแม่ใหญ่ขางย่างไปมุม นางพร้อมก็ฟ้าวล้างขันล้างโอ่งเทน้ำถิ่มจนเบิด คู่ปานกลับมาฮอดบ้านวังคำก็เว้าสู่ผัวฟัง ผู้ผัวเนี่ยก็ว่าคิดหลายงมงายกล่าวหาคนไปทั่วว่าซั่น คำเก่าที่เราเคยว่านั่นละ พอตกยามกลางคืนหมามันก็เห่าสวดสวดเทิงหอน นางพร้อมเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องบ่ดีแล้ว เอาลูกมานอนใกล้ๆเพิ่นก็เริ่มนั่งสวดมนต์แต่ว่าคู่ปานเพิ่นผัดปวดเยี่ยว ก็เลยย่างออกมาซ่านเฮียนหม่องมันต่อกันกับครัวมันก็สิมีปองเหี่ยวเนาะเพิ่นก็เลยยืนเหี่ยวอยู่ละลงไปข้างล่าง อวยหน้าไปทางสวนหลังบ้านจากนั้นเพิ่นก็อวยกลับมา เลี้ยวออกไปทางหน้าบ้านฝาเฮียนฉีกนั่นมันสิเป็นไม้ละแนงตีเนาะเป็นลูกกงยาวตั้งแต่พื้นจนว่าฮอดหลังคาอีเกิ่งก็พ่วมขึ้น เลี้ยวเห็นเงาคน ผู้หญิงผู้เฒ่าๆจ่อยๆยืนอยู่เทิงหนทางนอกเคียงหัว ควักมือไวๆมาทางเฮียนเล่า ห่วย แม่นผู้ใดมายามค่ำๆมืดๆแบบนี้น้อว่าซั่น ก็เลยออกปากไล่ ไปเด้อสิไปทางใดก็ไปอย่ามาหายืนอยู่นี่ แม่ใหญ่อันนั้นแหงนหน้าขึ้นมาเบิ่งเล่า ตาแดง คราวหนึ่งก็เห็นตาหมาดำโตบักใหญ่ แล่นออกจากแต่ลางเฮียนเจ้าของ ว้ายไก่ตีเพิ่นขังไว้ในซุมแต่ลางเฮียนนั่นแหล้ว บ่แม่นมันไปกัดไก่กูเบิดแล้วบ่เพิ่นว่าเล่านี่บ่ได้ย้านผีเด้ จูดขี้ไต้ซะแล้วเปิดพักกระตูเฮียนย่างลงมาซองเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ไก่ก็อยู่ครบดีเด้อล่ะ เลี้ยวกลับไปทางถนนก็บ่เห็นแม่ใหญ่อันนั้นแล้วเพิ่นก็ย่างขึ้นเฮียนมา เห็นแต่เมียพวมเป่าหัวให้ลูกเด็กน้อยสามคนก็เฮ็ดท่าทางกันให้ โดยเฉพาะบักน้อยๆ ทรงสีโตฮ้อน มันเป็นหยังล่ะพร้อม วังหันคือยังดีๆอยู่คู่ปานถามเมีย นางพร้อมก็บ่ตอบหยังเอาแต่สวดมนต์เป่าหัวให้ลูกสองผัวเมียก็บ่ได้นอนพากันเช็ดตัวให้เด็กน้อยสามคนจนว่าแจ้ง จักสิพากันหลับตะเหิงหมดแล้ว พอไก่บักโจรแต่ลางเฮียนขัน พากันสะเดิดตื่น จับเบิ่งคิงลูกสองคนใหญ่ก็ทรงสีอ่อนๆแล้ว แต่ว่าผู้น้อยคิงเย็นปานน้ำ จูดตะเกียงเบิ่ง โตมันเตอปากกะแล เศร้าหายใจ เบิดคำสิเฮ็ดแล้ว ก็ได้เอาไปฝังไว้ป่าช้าหลังวัด สมัยแต่กี้ มันบ่ได้มีหวานมียาคือซุมื้อนี้เนาะ ผู้ใดตายก็ว่าเป็นญ้อนผีญ้อนปอบเบิด แต่ว่าเหตุการณ์ต่างๆมันผัดบังเอิญคักโพด มันบ่แม่นตานางผอมกับครูปาน บ้านใดที่ตายก็สิเห็นเหตุการณ์คล้ายๆกัน มีหมาดำหรือบ่ซั้นก็เงาผู้หญิงเฒ่าๆ มาปรากฏอยู่เลาะบ้าน หรือบ่ซั้นก็สิแม่นแม่ใหญ่ขางย่างกายบ้านหลังนั้นยามกลางเว็น พอยามกลางคืนก็สิมีคนตายโลด พอเวลาผ่านไป นางผอมก็ออกลูกฝีแฝดอีหลี เป็นผู้ชาย ตั้งชื่อให้ว่าบักสินกับบักอิน สมัยเก่ามันบ่ฮู้จักวิธีคุมกำเนิดเนาะ บ่ทันโดนนางผอมก็ท้องอีก ออกลูกมาก็ตายอีก ท้องใหม่ก็ตายอีก ลูกแฝดพอใหญ่มาจักหน่อยคนหนึ่งก็ตาย เหลือแต่นายอินผู้เดียว กลายเป็นลูกชายผู้ที่สามที่ยังมีชีวิตอยู่ แม่ใหญ่ขางออกหากินคนบ่เว้น โดยเฉพาะมื้อวันโกนวันพระ คนบ้านนั่นซุมผู้ชายสิไปหาเรียนวิชา บวชเรียนแล้วก็ได้วิชามาป้องกันเจ้าของพร้อม สักยันต์นำแขนนำขากันผีปอบ แต่ผู้หญิงนี่ถือของยากกว่าผู้ชาย ก็บ่มีแนวป้องกัน ฉะนั้นเป้าหมายหลักของแม่ใหญ่ขางก็เลยเน้นไปทางเด็กน้อย สตรีมีครรภ์และคนชรา ทำท่าหิ้วตาหมากย่างอ้อมบ้าน คันมื้อธรรมดาลาวก็สินอนหมกตัวอยู่ในเฮือนลาว บ่ออกไปสุงสิงกับไผ คนสิได้ยินแต่เสียงไอคอกแคกออกมา ส่วนนางผางลูกสาวลาวติ ก็บ่กล้ามายามแม่จักเทื่อ มีตั้งแต่นางดานั่นละ เที่ยวไปเที่ยวมาหาลาวเป็นประจำ